สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้กลับมาพบกันนะครับเป็นคลิปที่3นะครับของวันนี้นะครับพอดีเมื่อกี้ติดบริการลูกค้า Fortuner คันก่อนหน้าน่าจะมีในคลิปอยู่นะครับก็มาเปลี่ยนจากล้อขอบ 16 นะครับตัวเก่านะครับเป็นล้อขอบ 18 ตัวใหม่ นะครับคลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับลาย RPF1 นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 15 กว้าง 7 นิ้ว นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับที่เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งลายที่ได้รับความนิยมนะครับเอ็นไกก็เป็นผู้ผลิตให้เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เป็นล้อเทียม นะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าก็ฮิตมากๆเลยนะเมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วแล้วกันนะครับเวลาเจอพวกล้อแท้เนี่ยนะครับพูดถึงล้อแท้หน่อยนะ ล้อแท้นอกจากมันจะแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะเบา ถูกไหมครับล้อเบามีน้ำหนักมีเขาเรียกอะไรมีประโยชน์ยังไงนะครับก็คือว่า มันก็ ทุ่นนะครับหรือลดนะครับการใช้งานของเครื่องยนต์ลดภาระเครื่องยนต์ลง นะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเวลาเรายกดัมเบลอ่ะ ถ้าดัมเบลมันเบาเราก็ยกสบายถูกไหมครับแต่ถ้ามันหนักมันก็ใช้แรงเยอะเครื่องยนต์ก็เหมือนกัน นะครับยิ่งพวกรถฟอร์มูล่าวันน่ะนะครับอันนั้นน่ะเบาทั้งคันเลยนะครับวัสดุเปลือกนี่ทำมาแทบจะเป็นอากาศยานเลยนะครับหลักการเดียวกันนะแต่พวกนี้มันเป็นล้อเทียบเอาลายเข้ามานะครับแต่ว่าเทคโนโลยีพวกฟอร์ดพวกนี้มันไม่ได้มาด้วยนะครับแต่ราคามันถูกกันเยอะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเพจล้อนะครับอันนี้เพจข้างล้อนะครับก็เป็นขอบ15 กว้าง 7 4 รู 100นะครับแล้วก็ตัวนี้ offset อยู่ที่ 33 นะครับ center bore 67 color ก็ silver นะครับสีเงินนะครับเห็นไหมครับเขียนเลย RPF1 โมเดล MX 122 นะครับลายตัวนี้ก็เป็นลายยอดนิยมนะก็ผมให้ดูหน้าตรงเพจปุ๊บก็น่าจะจบแล้วนะครับหลังล้อก็ไม่ต้องดูเลยนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้องานเทียบนะครับถ้าเบิร์ใหม่ก็วงหนึ่งหลายพันนะ4 วงก็ต้องมีประมาณหลักหมื่นเหมือนกัน นะครับของเก่าเรารับเทิร์นนะซื้อร้านเราราคาหลักพันเท่านั้นไม่แพงเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ